ถ้าคุณโชคร้ายของศุกร์ 13 เตรียมขนลุกให้พร้อมคืนนั้น ศุกร์ 13 กลุ่มเพื่อนสาวตัดสินใจฉลองกันที่ผับร้างชานเมือง ชื่อกระชอนเรื่องผีดุ พวกเธอไม่เชื่อ อยากลองดี เสียงเพลงดังกระหึ่มไฟสลัวกระพริบ พวกเธอเต้นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งหนึ่งในกลุ่มสังเกตเห็นเงาคนยืนอยู่บนเวที เงาสูงผอม เหมือนคนใส่ชุดดำแต่ในผับไม่มีใครใส่ชุดแบบนั้นน่ะ ทุกคนเริ่มรู้สึกขนลุก บรรยากาศเริ่มเย็นยะเยือกอย่างประหลาด ไฟเริ่มกระพริบถี่ขึ้นเหมือนจะดับ แล้วเสียงเพลงก็หยุด เงียบ เงาบนเวทีค่อยๆ เคลื่อนตัวลงมา ช้าๆ พวกเธอเห็นชัดขึ้น มันคือร่างของผู้หญิงผมยาวปิดหน้า กรี๊ดพวกเธอวิ่งหนีแตกกระเจิง แต่ประตูผับถูกล็อก เสียงหัวเราะแหลมสูงดังมาจากข้างหลัง หญิงสาวชุดดำเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ มีดในมือเปื้อนเลือด คืนนั้นไม่มีใครรอดจากศุกร์ 13 ที่ผับร้าง แต่เรื่องสยองยังไม่จบ เพราะทุกศุกร์ 13 จะมีคนเห็นกลุ่มเพื่อนสาวกลุ่มนั้นเต้นอยู่ในผับร้าง พร้อมกับหญิงสาวชุดดำ ถ้าคุณไม่อยากเจอพวกเธอ อย่าลืมกดติดตาม แล้วศุกร์ 13 หน้า มาดูกันว่าใครจะโชคร้าย